พื้นที่ชั้นในนะครับก็จะมี
เป็นการอธิบายว่าทำไมมวลชนถึงออกมามากมายขนาดนี้ แล้วก็พูดถึงนิดหน่อยสรุปคร่าวๆถึง สิบ ข้อเรียกร้องปฏิรูปสถาบัน คืออยากจะอธิบายว่ามันไม่ใช่การล้มล้างใดๆ มันเป็นการที่เราต้องการแบบเปลี่ยนข้อกฎหมายบางข้อที่มันมีการขยายพระราชอำนาจจนมันล้นเกินระบอบประชาธิปไตยที่อนุญาตให้มีครับ
ก่อนที่จะเขียนจดหมายเนี่ยค่ะ เราได้ศึกษาสิ่งที่เราอยากจะบอก ไว้จากที่ไหน
ก็จริงๆศึกษาเรื่องนี้มานานแล้ว แต่ว่าไม่เคยได้มีโอกาสได้พูดที่ไหนจนแบบว่าการที่น้องๆออกมาชุมนุมเนี่ยทำให้เราแบบว่ากล้าขึ้นที่จะพูดในที่สาธารณะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครั้งนี้คะ
เพราะเรารู้สึกว่า ประเทศของเราอยู่ภายใต้ ความหวาดกลัว ทั้งหวาดกลัวต่ออำนาจเผด็จการและอำนาจเหนือเผด็จการ มานานเกินไปแล้วนะควรที่จะต้องมีการ ขจัดอำนาจเผด็จการและเปลี่ยนแปลงอำนาจเหนือเผด็จการนั้นให้หมดสิ้นไป เพื่อความเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์